ก็พยายามขำครั้งล่าสุดไงที่นะจ๊ะนะจ๊ะหัวเราะหัวใคร่กับอาจารย์หมอผู้ใหญ่อะ
อ๋อ
แล้วคนบอกนะจ๊ะพ่อไงตั้งแต่วันนั้นอะ ตั้งแต่วันนั้นเลยหายไป
<laughs> ไม่กล้าไม่กล้าเลย
work from home ตั้งแต่วันนั้นเลยนะ
อเมริกันเนี่ยเขาพูดเหมือนกันแต่เขาเปลี่ยนจากเพศพ่อเป็นเพศแม่
อืม
Yo mama อันเนี้ยมี Yo mama นะจ๊ะนะจ๊ะ
อ๋อ
yo mama เนี่ยมีกรุณาอย่าจับผมในข้อหาอะไร1116ใช่ไหม
ฮะ
อ่ะไม่อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อันนี้บันเทิงบันเทิงเฮฮาปาร์ตี้อ่ะ
ใช่ ก็คือการพูดว่า your mama เนี่ยก็หมายความว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของคุณ
ครับ
มันคือผมว่าแกหมดสภาพอ่ะเอาจริงๆนะ
อืม อืม
มันหมดสภาพเนี่ยทั้งในเชิงการบริหารแล้วก็สง่าราศีคือทุกอย่าง
ช่วงแรกตอนแกมามีอำนาจนะผมเคยคิดนะ ว่าแกอาจจะทอล์กโชว์ได้วะเหมือนเดี่ยวไมโครโฟน
แกพูดเอาฮาพูดเอาฮาวิธีพูดเนี่ยแบบทอล์กโชว์เลย
เออ
นะฮะคือผมทำงานเป็นนักพูดมาวิธีพูดของพลเอกประยุทธ์บนเวที
อืม
วิธีการใช้ลูกเล่น
อืม
วิธีการใช้ลีลาวิธีการปล่อยอารมณ์ขันแบบทอล์กโชว์เลยผมยืนยัน
ช่วงแรกๆนี่ขำนะแต่ผมสังเกตว่าหลายปีมาเนี่ยสัก2-3
ฮะ
ปีเนี่ย แกไม่ค่อยขำเลยนะเวลาแกขึ้นไปแบบไป speech บนเวทีอะไรเงี้ยเวลามีงานสัมมนามีอะไรอ่ะคนไม่ค่อยขำนะ
ก็พยายามขำครั้งล่าสุดไงที่นะจ๊ะนะจ๊ะหัวเราะหัวใคร่กับอาจารย์หมอผู้ใหญ่อะ
อ๋อ
แล้วคนบอกนะจ๊ะพ่อไงตั้งแต่วันนั้นอะ ตั้งแต่วันนั้นเลยหายไป
<laughs> ไม่กล้าไม่กล้าเลย
work from home ตั้งแต่วันนั้นเลยนะจ๊ะพ่อเนี่ยคือคนเราพูดนะจ๊ะเนี่ยมันหวานมากแล้วนะ
เออ
ถูกไหมฮะใครพูดนะจ๊ะด้วยคนฟังมันต้องยิ้มเลยนะ
จริงๆต้องให้พี่ฮาร์ดมาวิเคราะห์นะ คำว่านะจ๊ะเนี่ยมันต้องมีที่มามันมีวงการใช่ไหมไอ้คนที่มันจะใช้คำว่านะจ๊ะนี่ไม่ใช่เจน ผมก็ไม่มีนะ ผมคิดว่าเจนผมไม่มีนะไอ้นะจ๊ะนี่มันต้องเป็นอีกเจนหนึ่งอ่ะเจนประยุทธ์อ่ะแล้วคำถามคือว่าไอ้คน ที่คนรุ่นประยุทธ์ที่จะใช้คำว่านะจ๊ะจนติดปากเนี่ย มันไปใช้กันที่ไหนเหรอ นึกภาพไหมคือมันอยู่ดีๆคือเหมือนขอโทษ
คุณจะทำให้บ้านเขาแตกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพลเอกประยุทธ์คุณจะพูดกับพวกพลทหารหรือตอนคุณไปตรวจแถวอะ แล้วคุณไปเจอแบบพวกนายร้อยอะไรอย่างเงี้ยหรือพวกนายสิบพลทหารว่าไอ้นะจ๊ะนะจ๊ะอย่างนี้ไหม
ก็ไม่น่านะ
ไม่ใช่ละ ผมคิดมั่นใจเลยนะว่าแหล่งที่พลเอกประยุทธ์ใช้คำว่านะจ๊ะเนี่ยจนติดแล้วไม่ใช่ใช้นิดนิดหน่อยหน่อยนะ คือใช้จนติดปากแสดงว่าจะต้องมีสถานที่ที่พลเอกประยุทธ์ไปใช้คำนี้หรือไปปล่อยคำนี้อยู่ถี่มากจนกลายเป็น ภาษาประจำตัวของแกเองนี่ลองไปสืบดูดีๆนะผมว่าแกอาจจะเติบโตอยู่ท่ามกลางแสงสีเสียงอะไรสักอย่างนึง
ผมอาจจะยังไม่สืบเรื่องนี้เพราะผมรับปากเรื่องขั้นตอนเปลี่ยนชื่อสะพานไปแล้วให้ผมทำเป็นเรื่องๆก็แล้วกัน
<laughs> โอเค ได้
แต่ว่าผมว่านะ โลกนี้ มันไม่มีผู้นำประเทศสักกี่คนหรอกผมว่าอาจจะมีคนเดียวอะที่พูดคำเพราะที่สุดและชาวบ้านบอกพ่องอะ คือผมว่าอันนี้สะท้อนความหนักมากนะ ว่ามันต้องออกมาไล่แล้วคุณคือนึกออกไหม
เออ
คือ ใครก็ตามยกมือไหว้แล้วคนถีบนึกออกไหม
โอเค
มันแสดงว่าคุณมันไม่ได้แล้วอ่ะ
ออกไป ออกไปอะไรเงี้ย
นี่ ขึ้นมาอีกแล้วขึ้น
น้องเต้นพูดเมื่อกี้ทำให้พี่ฮาร์ดฉุกคิดนิดนึง
ว่า
มันเป็นความแตกต่างระหว่างสองวัฒนธรรม
ฮะ
เพิ่งนึกได้เมื่อกี้นี่เอง บอกนะจ๊ะแล้วมีคนสวนใช่ไหมคือไม่ได้สวนทันทีทันใดคือพูดง่ายๆว่าชาวบ้านที่เขาเสพข่าวเนี่ยเขาเอือมซะจนนะจ๊ะพ้องใช่ไหมถูกไหมโอเค
ครับ ครับใช่ใช่
พี่ฮาร์ดก็เลยนึกถึงว่าถ้าเป็นอเมริกันสังคมอเมริกันเนี่ย เขาจะพูดอย่างคนไทยพูดไหม ในขณะที่คนไทยเนี่ยพูดว่าพ่อขอโทษนะพ่อมึง
อ่า
your father เนี่ย
อ่า
อเมริกันเนี่ยเขาพูดเหมือนกันแต่เขาเปลี่ยนจากเพศพ่อเป็นเพศแม่
อ่า
your mama อันเนี้ยมี your mama นะจ๊ะนะจ๊ะ
อ๋อ
your mama เนี่ยมี
อืม ครับ
<laughs> เพิ่งนึกได้ก็เลยมาแชร์
อันนี้ก็ในทางแสลงของอเมริกาเขา
สรุปก็คือว่าถ้าเกิดเราจะนำเสนอข่าวของท่านประยุทธ์ออก CNN แล้วมีซับไตเติลเนี่ยพี่ฮาร์ดจะอาสาเป็นคนที่แปล
<laughs>
นะจ๊ะ
สมมติว่าผมเป็นพลเอกประยุทธ์สำหรับปัญหานี้นี่ก็รับรองว่าเราจะแก้ได้นะจ๊ะ
I'm sure that we will come up with a solution. Your mama ประมาณนั้นครับ
โอเค
ผมว่า
มันแต่ว่า
อันนี้แบบสองภาษาสองภาษา
มันจะ
ผมเนี่ยมีความสง
กรุณาอย่า จับผมในข้อหาอะไร1116ใช่ไหม
ฮะ
ไม่อันนี้ไม่เกี่ยวนะอัน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
นี้บันเทิงเฮฮาปาร์ตี้
ใช่ ก็คือการพูดว่า your mama เนี่ยก็หมายความว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของคุณ
ครับ
เท่านี้เอง
มาม่านะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่คำด่าอะไรก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของคุณ
ครับ
your mama
โอ้ชัดเลย
<laughs>
โอ้ นิดด้วยเมื่อกี้
ตาสายตาได้ด้วยจริงนิดหน่อยจริงนิดหน่อย
ครับ <laughs>
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ